ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันแหม่มพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องดาวคู่ศัตรูต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ ค่ะ คลิปที่แล้วก็กล่าวถึงดาวคู่ศัตรูไป2คู่ ก็คืออาทิตย์กับอังคาร และก็ พุธกลางวันกับพุธกลางคืน วันพุธกลางคืนเขาเรียกว่าวันราหูค่ะ เพราะฉะนั้นจบไปแล้ว2คู่นะคะวันนี้ก็จะมาพูดกันถึงคู่ที่3คือศุกร์กับเสาร์นะคะคำกลอนบอกไว้ว่าศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูค่ะ เพราะฉะนั้นศุกร์กับเสาร์นี่ไม่ถูกกันเลย ทะเลาะกันตลอด ส่วนใหญ่ ดาวเสาร์จะหาเรื่อง ดาวศุกร์ค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นธาตุไฟ ดาวศุกร์เป็นธาตุน้ำ ค่ะ ดาวศุกร์นี่เฉื่อยช้า ค่ะ น้ำนะคะไหลไปเรื่อยๆ เอื่อยเฉื่อย ส่วนดาวศุกร์ค่ะเป็นธาตุไฟมีโทสะรุนแรง เพราะฉะนั้นพวกนี้เห็นอะไร คือเชื่องช้าไม่ได้เพราะเขาเป็นคนเร็ว ค่ะทำอะไรทำเร็ว แล้วอยู่กับคนช้าคิดช้าทำช้ามันก็เกิดความรู้สึกที่ไม่พอใจค่ะ ก็เลยเกิดการทะเลาะวิวาทค่ะ มีอยู่คู่หนึ่งทะเลาะกันตั้งแต่แต่งงานใหม่ๆจนมีลูกลูกโตเป็นหนุ่มเป็นสาวก็ยังทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น แล้วก็เป็น คู่เวรคู่กรรมไม่ยอมเลิกลากันสักทีค่ะ ก็วันนี้ก็จะฝากไว้กับคนที่เกิดวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะ ค่ะอย่าทะเลาะกันเลยค่ะ ค่ะถ้าเป็น คู่กันอยู่บ้านเดียวกันหรือเป็นพี่น้องกันนะคะ ก็ขอให้สามัคคีกันไว้ ทำอะไรอย่างมีสตินะคะ แล้วก็รักกันไว้ผูกพันกันไว้ดีกว่า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจนะคะเราเห็นอะไรที่ขวางหูขวางตาก็เตือนกันบอกกันนะคะอย่าทะเลาะกันค่ะรักกันไว้นะคะวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะทำอะไรต้องทำอย่างมีสตินะคะ สติจะทำให้เกิดปัญญาค่ะ ปัญญาจะทำให้เกิดการแก้ไข อุปสรรคในชีวิตได้นะคะ ฝาก คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าชอบก็กดหัวใจ ถ้าถูกใจก็กดติดตามนะคะแล้วมาพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ